สวัสดีครับผมสวัสดีครับเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับเกือบทุกวันนะครับสำหรับสอนดีดพิณเบื้องต้นนะครับผมเรียกว่ามาแนะนำนะครับมาแบ่งปันกันนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมก็เป็นมือใหม่นะครับมือใหม่ครับเพิ่งหัดฝึกมาได้ประมาณประมาณสี่เดือนนะครับประมาณสี่เดือนนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำก็คือเป็นทฤษฎีนะครับบางอย่างปฏิบัติผมก็ยังไม่ได้ว่าคล่องขนาดนะครับยังไม่เก่งครับยังไม่เก่งก็คือจะขอลายยากๆมาผมก็ยังไม่ได้ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ก็จะสอนจังใดนะครับจะของกันเด่นทั้งใดก็เข้าใจกันตามนี้นะครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับพื้นฐานจริงๆนะครับเริ่มจากศูนย์นะครับไปตั้งแต่จับพิณ จับปิ้กดีดปิ้กกอปิ้กอะไรประมาณนี้นะครับทุกอย่างนะครับผม แล้วก็จะมาฝึกไล่นิ้วนะครับฝึกเวลาสมมติว่าเราไม่รู้จะเล่นโน้ตอะไรหรือว่ายังไม่รู้โน้ตแต่อยากฝึกการดีดนะครับฝึกการดีดให้คล่องให้เคยชินกับพิณกับปิ๊กประมาณนั้นนะครับเนาะวันนี้ก็จะมาแนะนำแบบหลายเทคนิคแล้วครับรวบรวมมาจากหลายๆอาจารย์นะครับผมแล้วก็ ตัวเองก็ยังไม่ใช่ว่าจะคล่องทั้งหมดนะครับก็แต่ว่าอยากมาแนะนำเนาะก็คือฝึกไปพร้อมๆกันว่างั้นเถอะนะโอเคนะครับเนาะป้ายแรกครับป้ายแรกก็คือฝึกไปตั้งแต่จับพิณไปเลยแล้วกันวิธีจับนี่ก็คือแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับผมคือสรีระร่างกายคนเรามันจะไม่เหมือนกันเนาะสรีระแต่ละคนไม่เหมือนกันตัวใหญ่ตัวเล็กบางคนก็มีพุงนะครับเนาะมีพุงมันก็จะตั้งบนพุงเลยอย่างผมไม่มีพุงมันจะลงต่ำหน่อยประมาณนี้เนาะอ่าทีเนี้ย การจับคือให้เราถนัดนะครับผมให้เราถนัดแต่ควรจับไม่อยู่สูงเกินไปจนประมาณนี้อย่างนี้ก็เกินไปนะครับเนาะเวลาดีดมันก็พอได้แต่เวลาเราจะกอปิกมันต้องหักข้อมือลงนี้มันก็จะฝืนอีกนะครับเนาะฝืนธรรมชาติแล้วก็อยู่กลางๆถ้าต่ำไปมันก็จะมีการหักข้อมือขึ้นมาถ้าต่ำเกินไปเนาะ ควรจะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะประมาณสี่สิบห้าองศานะครับผมก็คือหมายถึงพิณก็ประมาณนี้นะครับ ระดับ พุงนี่แหละครับผมแล้วมือก็ควรจะอยู่ประมาณ สี่สิบห้า องศาประมาณนี้นะครับคือเล่นได้ทุกท่านะครับเคลื่อนไหวได้ตลอดประมาณนี้นะครับเนาะก็ไปสังเกตอาจารย์หลายๆท่านนะครับใน YouTube นะครับว่าเวลาเขาดีดเขาจะวางมือยังไงนะครับผมไปดูนะครับก็ไปเลียนแบบได้เลยครับอันนั้นคือเป็นตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับให้ไปเลียนแบบกันนะครับผมอ่าประมาณนี้สังเกตมือเขาจะลงอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับการจับแล้วก็ การใช้สายสะพายนี่มีผลนะครับมีผลต่อความคล่องของมือซ้ายนะครับผมคือตัวพิณมันจะมีน้ำหนักนะครับเราต้องรองรับน้ำหนักถ้าเกิดเราไม่ใช้สายสะพายนะครับผมใครที่บอกว่ายังดีดไม่คล่องได้โน้ตแล้วเหมือนกันแต่ดีดไม่คล่องเพราะอะไรมือซ้ายไม่ไปไม่เร็ว เพราะคุณกำลังแบกรับน้ำหนักพิณครับผมเนี่ยนะครับ เนี่ยแบกน้ำหนักด้วยนะครับเราต้องประคองคอพิณไว้อย่างนี้นะครับเนาะแต่ทีเนี้ย ถ้าอยากดีดให้คล่องขึ้นนะครับลองไปทำดูนะครับผมใส่สายสะพาย ให้สายสะพายรับน้ำหนักแทนเราครับผม แบบนี้นะครับผมมือขวาก็ดันไว้แค่นั้นครับดันไว้นะครับให้ให้ขึ้นสูงมานิดนึงประมาณนี้ มือซ้ายก็เล่นเลยเนี่ยครับไม่ต้องแบกน้ำหนักคอครับทีนี้มือก็จะอิสระนะครับไม่ต้องออกแรงเยอะประมาณนั้นนะครับกลายเป็นพลังนิ้วไปแทนนะครับผมไม่ต้องมาประคองน้ำหนักคอพิณนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่ต้องแบกครับ และก็การฝึกจับพิณนะครับผมให้ฝึกทุกท่านะครับเช่น ฝึกนั่งเล่นแบบนี้นะครับนั่งเล่นนะครับผมอ่าแล้วก็ยืนเล่นอ่าลองยืนเล่นดูบางคนนั่งเล่นจนคล่องนะครับพอไปโชว์เขาให้ไปยืนเล่นโชว์หน้าเวทีหรือว่าหน้าห้องอะไรก็ช่างนะครับเนาะ เล่นไม่เป็นก็มีนะครับผมเพราะว่าไม่เคยยืนเล่นครับนั่งเล่นอย่างเดียวอ่านี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับไม่เคยซ้อมยืนเล่นนะครับผมอีกอันนึงนะครับกลางคืนง่วงแล้วอยากไปนอนแต่ว่ายังอยากเล่นเหมือนผมนะครับก็เอาไปนอนเล่นนะครับทีนี้ ลองฝึกนอนเล่นดูนะครับ <laughs> ก็คือ มันต้องได้ทุกท่าว่างั้นเถอะเอานอน ฝึกนั่งเล่นยืนเล่นนอนเล่นครับผมนี่แหละคือคล่องแน่นอนฝึกทุกท่านะครับว่าควรจะวางมือแบบไหนนะครับตอนนี้ยังไม่เริ่มดีดนะครับคือเริ่มจับก่อนนะครับจับปิ๊กนะครับผมวิธีจับนะครับ ง่ายๆอย่าเพิ่งไป พูดถึงปิ๊กเอาแค่ เราหยิบพิณขึ้นมาอย่างเงี้ยเราลองทำท่าดีดดูนะครับลองทำท่าดีดพิณดูเองนะครับเหมือนดีดกีตาร์ครับดีดคอร์ดแบบนี้นะครับ ดีดแบบนี้นะครับ แล้วก็จีบนิ้วไว้ครับผมค้างไว้นะครับนิ่งไว้นะครับผมแล้วเรามาดูว่ามือเราอยู่ยังไงครับ นิ้วเราอยู่แบบไหนครับผม ให้อยู่ท่านี้เลยนะครับผมอยู่แบบนี้เลยครับ คือเราดีดว่าคล่องแบบนี้ แบบนี้นะนี่ครับ คล่องแบบนี้ ค้างไว้ แล้วก็หยิบปิ๊กมาครับผม เพราะว่าสรีระคนเราไม่เหมือนกันจะบอกว่าท่านี้คว่ำเท่านี้กี่องศาเลยดัดมาอย่างนี้คือไม่ได้นะครับสรีระคนเราไม่เหมือนกันแล้วก็เอาปิ๊กนะครับ เนี่ยนิ้วล็อกนะครับผมเสียบเข้าไปเลยครับผม เสียบเข้าไปครับคลายออกนิดนึงอ่าเสียบเข้าไปแบบนี้ นี่ครับผมประมาณนี้อ่าจะเห็นว่าตำแหน่งแล้วแต่ละคนนะครับอย่างของผมเนี่ยมัน จะตรงกับเล็บมือเลยนะครับผมอ่าตามแนวนิ้วชี้เลยประมาณนี้เนาะ นี่คือลองกลับมาดีด พอเราลองกลับมาเดี๋ยวยัดเข้าไปอีกนิดนึง คือให้ปลายโผล่มาไม่เยอะนะครับผมไม่งั้นมันจะไปสะดุดสายเนาะประมาณนี้ เนี่ยคือเวลาเราเล่นปกติทีนี้พอเรามาเล่นครับ มันก็จะอยู่ท่านี้แล้วทีนี้อ่าบิ๊กจะอยู่อย่างนี้นะ กลายเป็นมันขึ้นนิดนึง ถ้าขึ้นนิดนึงแบบนี้เหมาะสำหรับดีดนะครับเวลาใช้ดีดนะครับ แต่เวลากอจะไม่ค่อยถนัดนะครับผม เวลากอให้เราหักหักนิ้วโป้งลงนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ย เวลากอให้หักลงมันก็ตัวปลายปีก็จะเฉียงลงนะครับจะเฉียงลงนิดนึงเกือบเกือบสี่สิบห้าองศาแล้วแต่นะครับสังเกตว่ามุมไหนที่เรากรอได้ถนัดที่สุดนะครับคือลื่นที่สุดไหลลื่นที่สุดว่างั้นเถอะแล้วเวลากรอเนี่ยให้มัน จะประมาณนี้นะครับเนาะ คือจะเฉียงลงประมาณนี้ให้ปลายโดนนิดเดียวอย่างเงี้ยนะครับเนาะ โดนนิดเดียวนี่ครับ นี่คือไม่ถนัดนะครับเนาะ จะประมาณนี้ ลองไปทำดูนะครับก็คือเมื่อก่อนเวลาเราดีดเราก็จะใช้เล็บใช่ไหมครับถ้าไม่มีปิ๊กเราก็จะใช้เล็บมือหรือนิ้วโป้งดีดใช่ไหมฮะอย่างกีตาร์เนาะจะประมาณนี้อ่าลองใช้นิ้วใช้นิ้วชี้ดีดดู ลองใช้นิ้วชี้ดีดดูก่อน ล็อกมาเลยครับ อยู่ท่าไหนก็ท่านั้นนะครับผมแบบนี้ครับ แล้วก็เอาปิ๊กมาเสียบ ปิ๊กเสียบเข้าไป ก็จะได้ท่าดีดที่เราถนัดครับผม อ่ะทีนี้ก็มาดูใกล้เข้ามาอีกนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องปิ๊กก่อนนะครับก่อนที่จะพากรอปิ๊กนะครับปิ๊กนี่มีความสำคัญนะครับสำคัญมากนะครับต่อเสียงที่ออกมาแล้วก็เล่นยากเล่นง่ายอย่ามองข้ามนะครับผมอย่างตัวอย่างตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นปิ๊กหนา ศูนย์จุดสี่หก นะครับหนา ศูนย์จุดสี่หก มิลลิเมตร ครับ หรือมิลลิเมตรครับมิลลิเมตรถ้าตอนซื้อมาใหม่ๆมันเป็นแบบนี้ครับขนาดนี้นะครับ ศูนย์จุดสี่หก ซึ่งอันนี้เล่นมานานแล้วนะครับขนาด ศูนย์จุดสี่หก เหมือนกันแต่มันบางครับเพราะว่ามันสึกหรอไปแล้วนะครับเนาะเล่นมานานสังเกตนะครับ เบอร์เดียวกันนะครับผมแต่อันนี้เล่นมานานกับอันนี้ใหม่เอี่ยมนะครับเสียงต่างกันนะครับตัวนี้จะบางกว่า ตัวเดิมนี่จะบางกว่านะครับ อ่าทีนี้เปลี่ยนเอาตัวนี้นะครับผม เบอร์เดียวกันแต่ใหม่ก็คือหนากว่า เสียงแน่นกว่าใช่ไหมครับเสียงแน่นกว่าถัดมา ศูนย์จุดห้าแปด ก็คือหนาขึ้นมาอีกหน่อย ศูนย์จุดห้าแปด เห็นไหมครับพิณตัวเดียวกันนะครับแค่เปลี่ยนปิกเสียงก็เปลี่ยนครับผม อ่ะอันนี้หนาสุด ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ซึ่งจะมีหลายเบอร์นะครับคือเวลาซื้อมาเนี่ย ราคาไม่แพงนะครับอยู่ประมาณร้อยหรือว่าไม่เกินร้อยประมาณนี้นะครับก็ได้หลายอันนะสี่สิบห้าสิบอันประมาณนั้นนะครับนะอ่ะแบบนี้ เห็นไหมครับ เสียงจะแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับผมแค่ปิกคนละขนาดแค่นั้นเองนะครับพิณกลายเป็นพิณคนละตัวไปเลยอ้าวเจออีกอันหนึ่งครับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องขนาดของปิกให้ฟังก่อนครับอย่าง ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง มิลลิเมตรอย่างนี้นะครับก็หมายถึง ในในหนึ่งร้อยส่วนนะครับผมตัวนี้ก็จะหนาเจ็ดสิบเอ็ดประมาณนั้นนะครับวิธีดูขนาดนะครับอย่างตัวเนี้ย ศูนย์จุด แปดห้า ก็หมายถึง ในร้อย ถือว่าขนาดนี้คือร้อย ตัวนี้แปดสิบห้าประมาณนั้นคือเทียบความหนานะครับผม แบ่งเป็นร้อยส่วนในหนึ่งมิลนะครับอันนี้ในหนึ่งร้อยเอามาแปดสิบเอ็ดประมาณนั้นนะครับเนาะอ่ะ ทีนี้ เรามาดู วิธีการกรอปิ้กนะครับผม อีกรอบนะครับอีกรอบอันดับแรกนะครับจับปิ๊กเหมือนที่บอกตอนแรกนะครับก็คือ มือขวานะครับเอ้ยนิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งก็จะประมาณขวางอยู่อย่างนี้นะครับเนาะส่วนนิ้วชี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับทีนี้ เวลาเราเล่นนะครับถ้าดีดทั่วไปก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับดีดขนานนะครับจะอยู่ประมาณขนาน ขนานกับสายประมาณนี้เนาะหรือว่าขึ้นนิดนึงหรือลงนิดนึงแล้วแต่ถนัดนะครับคืออันนี้คือแล้วแต่ถนัดนะครับเวลาดีดปกตินะครับ แต่เวลากอปิ๊กจากที่เคยอยู่อย่างนี้นะครับผมให้หักนิ้วโป้งลงนิดนึงประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับแป๊บนึงนะครับ จากที่เคยเล่นอยู่อย่างนี้นะครับ พอเราจะกรอปิ๊กทีเนี้ย ให้เรา หักลงนิดนึง คือปิ๊กจะอยู่ประมาณเอียงนิดนึงประมาณนี้นะครับเอียงแล้วก็จะโดนสายนิดเดียว แบบนี้นะครับผม อ่ะทีนี้จะแนะนำอีกอันนึงนะครับผมเวลาเล่นนะครับมือซ้ายก็ใช้ออกแรงได้ปกตินะครับแต่ว่ามือขวาเนี่ยคือจับปิ๊กให้แน่นนิดนึงนะครับผมวิธีจับปิ๊กไม่ให้หลุดก็คือให้เอามาลึกๆหน่อยนะครับอย่าจับตั้งแต่โคนแบบนี้นะครับอย่างนี้หลุดแน่นอนนะครับผม จับเข้ามาอีกนะครับให้เหลือปลายนิดเดียวนะครับพอได้ใช้นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเวลาดีดนะครับผมจะมีเทคนิคนึงนะครับสังเกตนะครับเขาจะไม่ใช้ให้มือลอยแบบนี้นะครับผม เขาจะมีนิ้วค้ำประมาณนี้นะครับคือไม่ให้ ไม่ให้ข้อมือมันเคลื่อนไปไกลนะครับจะได้อยู่กับที่ล็อกสายประมาณนั้นนะครับก็คือใช้นิ้วนิ้วนางกับนิ้วก้อยนะครับค้ำตรงพินไว้นะครับตรงเต้าพินไว้อย่างนี้นะครับผม จะล็อกไว้นะครับผมจะล็อกไว้แบบนี้หรือแล้วแต่ถนัดนะครับหรือแล้วแต่ถนัดแล้วแต่คนนะครับก็คือเนี่ย เนี่ยฮะนิ้วไม่เคลื่อนนะครับผมล็อกไว้ครับ นี่ฮะไม่เคลื่อนหรือว่าอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นวิธีกรอปิ้กอีกแบบหนึ่งนะครับฝึกกรอปิ้กนะครับผมจะมีอยู่ทั้งหมดห้าแบบนะครับห้าแบบนะครับแบบที่หนึ่งนะครับผมฝึกตามนี้เลยนะครับแบบที่หนึ่งคือดีดสามครั้งครับดีดสามครั้งดีดสามครั้งนะครับคือลงขึ้นลง แค่นี้ครับ ลงขึ้นลง ฝึกจากช้าไปเร็วนะครับ แบบนี้นะครับลงขึ้นลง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  แบบที่สองนะครับ <coughs> แบบที่สองนะครับก็คือ ดีดห้าครั้งครับดีดห้าครั้งนะครับสังเกตนะครับ คือจะเริ่มต้นจากลงแล้วก็จบที่ดีดลงเหมือนกันนะครับผมแบบที่สองดีดห้าครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาใหม่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลองเร็วๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 แบบที่สามครับ ดีดเจ็ดครั้งครับผม ขึ้นด้วยลงจบด้วยลงเหมือนเดิมนะครับผม เจ็ดครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า แบบสุดท้ายครับแบบที่ห้านะครับผมก็คือดีดเก้าครั้งนะครับเก้าครั้งนะครับผมเริ่มจากลงนะครับจบที่ลงก็จะลงเก้าครั้งพอดีนะครับผมแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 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 ซึ่งแบบดีดเก้าครั้งส่วนใหญ่ก็จะไปกรอช่วงจบเพลงท่อนสุดท้ายประมาณนั้นนะครับเนาะเอาโอเคครับจบไปนะครับสำหรับการกรอปิ้กนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นการฝึกดีดอีกแบบหนึ่งนะครับผมคือการฝึกไล่สเกลตัวโน้ตบนคอพิณนะครับ จะมีอยู่สองแบบนะครับผมอ่าลองแบบที่หนึ่งนะครับก็คือเดี๋ยวจะให้โน้ตไว้นะครับผมตามนี้เลยนะครับเริ่มจากซอนสายสามนะครับผม แล้วก็ลาสายสามนะครับ มาที่ทีสายสองนะครับผมมีจุดข้างล่างเหมือนกันครับแล้วก็โดสายสองเลสายสอง มีสายหนึ่งสายเปล่าแล้วก็ฟาจริงๆครับคือตรงนี้ครับช่องที่หนึ่งของสายหนึ่งฟาซอน แบบนี้นะครับผม อ่ะลองเลยครับดีดครั้งเดียวนะครับตัวโน้ตละหนึ่งครั้งนะครับเวลาดีดให้ดีดขึ้นดีดลงนะครับดีดขึ้นดีดลงตลอดนะครับผมแบบนี้นะครับซอนลาทีโดเรมีฟาซอน เอาใหม่ครับซอนลาทีโดเรมีฟาซอน ซอนลาทีโดเรมีฟาซอนซอนลาทีโดเรมีฟาซอน อันนี้คือดีดครั้งเดียวคือฝึกตลอดนะครับฝึกเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะคล่องเองนะครับผม ทีนี้ก็ จะมีแบบดีด ตัวโน้ตละสี่ครั้งก็เป็นโน้ตตัวเดียวกันนะครับดีดแบบนี้นะครับ ซอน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 ลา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 ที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 โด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 เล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 มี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 ฟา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 ซอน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  กลับครับทีนี้ซอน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 ฟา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 มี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 เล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 โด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 ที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 ลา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 ซอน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  แบบนี้นะครับเอาใหม่นะครับซอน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 ลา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 ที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 โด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 เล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 มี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 ฟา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 ซอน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  ซอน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 ฟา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 มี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 เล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 โโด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 ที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 ลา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 ซอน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  โอเคครับ แบบที่สองนะครับทีนี้ให้เริ่มจากลาสายสองนะครับลาเสียงต่ำสายสองนะครับโน้ตจะมีอย่างนี้นะครับ ลาทีโดเรมีฟาซอนลา แบบนี้นะครับ ลาทีโดเรมีฟาซอนลา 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 ย้อนกลับนะครับ ลาซอนฟามีเลโดทีลา ลาทีโดเรมีฟาซอนลา ลาซอนฟามีเลโดทีลา ลาทีโดเรมีฟาซอนลา ลาซอนฟามีเลโดทีลา แล้วก็จะเหมือนกันนะครับดีดตัวโน้ตละสี่ครั้งอีกครับทีนี้นะครับ เริ่มใหม่นะครับ ตัวโน้ตละสี่ครั้งนะครับผม ลาลาลาทีทีทีโดโดโดเลเลเลมีมีมีฟาฟาฟาซอนซอนซอนลาลาลา กลับครับ ลาลาลาซอนซอนซอนฟาฟาฟามีมีมีเลเลเลโดโดโดทีทีทีลาลาลา อ่าจบไปนะครับไปฝึกกันนะครับขึ้นโน้ตไว้ให้แล้วนะครับผมก็แคปหน้าจอไปฝึกได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการฝึกใช้นิ้วให้ได้ทุกนิ้วนะครับหลายคนนะครับไม่เคยใช้นิ้วก้อยนิ้วนางเลยนะครับเล่นครั้งแรกบางคนจะใช้แค่นิ้วชี้กับนิ้วกลางนี่คือทำให้เราเล่นช้านะครับไม่ทันนะครับไม่ทันถ้าจังหวะเร็วๆนะครับรักจะเล่นแล้วก็พัฒนาเป็นมืออาชีพนะครับคุณต้องเล่นได้ครบทุกสี่นิ้วเลยนะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่คล่องนะครับนิ้วก้อยผมยังไม่ค่อยไปนะครับไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะครับเนาะ อ่ะ <coughs> แบบฝึกหัดนะครับ แบบแรกนะครับให้เริ่มจากสายหนึ่งล้วนๆเลยนะครับสายหนึ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นโน้ตไว้ให้นะครับผม ให้เริ่มจากฟาตรงนี้นะครับทีนี้จะเป็นฟา sharp นะครับก็คือฟาตรงนี้นะครับสายที่หนึ่งช่องที่สองนะครับฟาซอนลาทีแบบนี้นะครับนิ้วก้อยได้ใช้แล้วนะครับผมฟาซอนลาทีต่อไป คือนิ้วชี้ต่ำลงมาทีละช่องว่างั้นเถอะนิ้วนิ้วชี้ตัวแรกนะครับนิ้วชี้จะอยู่ที่ฟา รอบที่สองนิ้วชี้จะอยู่ที่ซอนรอบที่สามนิ้วชี้อยู่ที่ลา รอบที่สี่นิ้วชี้มาทีรอบที่ห้ามาโดแบบนี้นะครับนิ้วชี้จะลงไปอย่างนี้นะครับที่เหลือก็ตามสเกลนะครับผมอ้าวเริ่มเลยครับผม ฟาซอนลาที ซอนลาทีโด ลาทีโดเล ทีโดเลมี โดเลมีฟา เลมีฟาซอน มีฟาซอนลา ฟาซอนลาที ซอนลาทีโด ลาทีโดเล ทีโดเลมี แบบนี้ครับครบเลยครับครบทุกนิ้วแล้วก็ครบทุกช่องนะครับเอาใหม่นะครับอีกรอบนะครับผม ผมก็ยังไม่คล่องนะครับผม ฟาซอนลาทีซอนลาทีโด ลาทีโดเล ทีโดเลมี โดเลมีฟาเลมีฟาซอน มีฟาซอนลา ฟาซอนลาที ซอนลาทีโด ลาทีโดเล ทีโดเลมี ไปฝึกนะครับไปฝึกนะครับ แห่งเหรียญลายแห่งหลงนะครับเอาทีนี้แบบฝึกหัดสุดท้ายนะครับผม ให้เล่นตามโน้ตนี้เลยนะครับโน้ตนี้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นโน้ตไว้ให้อีกนะครับ โดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมีลามีนะครับโดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมีลามี ก็คือโดเรสายสองนะครับโดเรมี ลามีซอนเลมีโดเรมีลามี แต่ทีนี้วิธีฝึกนะครับผม ตอนแรกเริ่มแรกนะครับผมให้ใช้เฉพาะนิ้วชี้กับนิ้วกลางแค่นั้นนะครับผมสองนิ้วแค่นี้นะครับผมเริ่มเลยครับ นี่นะครับสองนิ้วแค่นั้นนะครับผม โดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมีลามีโดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมีลามีโดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมีลามี อ่ะต่อไปครับ ต่อไป ตัดนิ้วกลางทิ้งไปครับผมจะใช้เฉพาะนิ้วชี้กับนิ้วนางนะครับทีนี้นะครับเริ่มยากขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับผมทีนี้คุณก็จะเล่นนิ้วนางคล่องเลยนะครับอ่าเริ่มครับ แบบนี้นะครับ นิ้วกลางไม่ได้ใช้นะครับผม โดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมีลามีโดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมีลามีโดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมีลามีลองเร็วๆนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเดี๋ยวนิ้วไหน นิ้วก้อยครับทีนี้นิ้วก้อยนะครับผม ใช้สองนิ้วนี้แค่นับแค่นี้นะครับผม I love you นะครับสองนิ้วแค่นี้นะครับผม อ่า นิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อยยากสุดแล้วครับนี่คือแบบฝึกหัดที่เรียกว่ารับรอง เล่นได้แน่นอนนะครับถ้าจบคอร์สนี้นะครับนิ้วก้อยคุณจะใช้งานแน่นอนครับผมมีพลังครับนิ้วก้อยจะกลับมามีพลังอีกครั้งนะครับผมเอาเริ่มนะครับ โดเรมีลามีซอนเรมีโดเรมีลามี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  โอเคครับผม เหนื่อยนะครับผม ก็จบไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสอนดีดพิณเบื้องต้นนะครับผม อี พี ที่สี่นะครับ อี พี ที่สี่ แล้วก็ต่อไปเราก็จะมาฝึกเล่นกันอย่างจริงจังนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ ไปฝึกกันนะครับทุกท่อนเลยนะครับผมแคปหน้าจอโน้ตไปลองฝึกทุกวันนะครับฝึกทุกเช้าก่อนนอนตื่นเช้ามาก่อนกินข้าวก่อนกินกาแฟก็จับมาดีดเลยนะครับผมทุกวันนะครับผมตื่นขึ้นมาบางทีนอนอยู่ลุกมาฉี่ดึกๆผมก็เอามาเอาท่อนนี้ให้มันเสร็จซะประมาณนั้นเลยได้ครับประมาณนั้นนะครับต้องฝึกนะครับต้องฝึกหลายๆด้วยครับเนาะ เอากับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเนาะฝึกไปพร้อมกันนะครับฝึกไปพร้อมกันคือพูดง่ายๆตอนนี้ผมไม่ไปไหนมาไหนครับผมเพราะว่าต้องมาทำโน้ตแล้วก็ฝึกลายเดิมๆแล้วก็ไม่ได้ซ้อมนะครับจะไม่ค่อยมีเวลาซ้อมนะครับจะไปลายใหม่ไปเรื่อยประมาณนี้นะครับแล้วก็มือเนี่ยพูดง่ายๆจะไม่ไม่คล่องเท่าทุกท่านที่กำลังหัดอยู่ด้วยซ้ำเพราะว่าผมก็ต้องแบบหาอะไรใหม่ๆมาแบ่งปันนะครับจะประมาณนั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับไปฝึกแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามนี่สำคัญที่สุดนะครับคือกำลังใจของผมเองนะครับผมเนาะถ้าไม่มีกำลังใจไม่มีคนดูไม่มีคนติดตามก็ไม่รู้จะทำคลิปขึ้นมาทำไมประมาณนั้นแหละครับเนาะโอเคครับสวัสดีครับผมส สวัสดีครับ